เนี่ยก็คือ L นะวันนั้นซื้อ L แล้วนะ เนี่ยแพท ซื้อ L แล้วนะ
ซื้อ L แล้วเหรอ
เนี่ย L
ก็ได้นี่
ต้อง M ละ
M ต้อง M เลย ไปแล้ว
สวัสดีจ้า กางเกงแม่บ้านกางเกง4ส่วน5ส่วนนะคะป้ายส้มนะ ล็อตใหม่มาลงล่าสุดนะลูกค้ายังไม่ได้รีวิวเลยนี่แหละ รีวิวให้ ซะเลยล็อตใหม่นะจ๊ะอันนี้ หนูเพิ่งแจ้งเหรอ โปรโมชั่น 2,500 บาทปกติขาย 2,900 นะจ๊ะป้ายนี้นะใครรับลูกรีวิวส่งฟรีให้อีกเด้อ คุ้มจังเลยจ้า สวยเหมือนเดิมพี่ป้ายส้ม ใครจะรับแจ้งได้เลยนะจ๊ะ อะไร
โอ้ยลินินแท้ร้อยเลียอะ
ด ป้ายยังห้อยอยู่เลยค่ะตัวนี้ยังไม่ได้ใส่เลยจ้าใหม่ๆเหมือนเดิมป้ายนี้นะจ๊ะโอ้ลมแรงจัง
อันนี้ลินินร้อย Made in USA
ลินินหรอ
วีกางเกงลินินร้อยเลยนะ
เป็นผ้าคอตตอนลินินรวมกันนะคะบางตัวก็จะเป็นอย่างนี้นะ คอตตอน 98 สเปนเด็ก 2% อะไรเงี้ยพี่แล้วดูสีดิ สีสดผ้าใหม่เวอร์เลย ค่ะ2,500 นะคะ45 โล 140 150 ตัวประมาณนี้นะอันนี้ก็ลินินปะวะ
สีนี้สวย
เหมือนลินินนะ เป็นผ้าคอตตอนผ้าลินินอะไรอย่างเงี้ยนะคะลูกค้า โอ้สวยว่ะตัวนี้ ลายสวยเลยลายดอกนะจ๊ะส่วนมากนะลูกค้า 95% น่ะเป็นสีพื้น จะมีแบบลวดลายบ้างนิดหน่อยน้อยนะคะแต่ว่าสวยนะตัวไหนที่พิมพ์ลายเนี่ยสวยเลย ไซส์กำลังดีนะคะรุ่นนี้ไซส์สวย ไซส์ขายง่ายนะคะ ใครขายอยู่สั่งได้เลยอู้สกอตน่ารักจัง
น่ารักนะ
เป็นลายสกอต รุ่นนี้จะมีแบบเอวกระดุมแล้วก็เอวยางนะคะ ผสมกันนะ ผิดด้าน
เชื่อพี่
ผ้าสะอาดเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยนะลูกค้ารุ่นนี้ขายดีขายง่าย สวยว่ะ เอาไปรีดนิดเดียวจ้ารุ่นนี้ไม่ต้องซัก ลูกค้าส่วนมากไม่ค่อยซักนะรุ่นนี้รีด ขายได้เลยค่ะ ยกเว้นตัวเลอะนะลูกค้าแต่เลอะน้อยนะคะ เลอะน้อย ราคาโปรนะ 2,900 ไม่ขายแล้วขาย 2,500 อะไรจ้ะ
เฮ้ยอันนี้งานปักสวยจัง
ตัวนี้ปักค่ะบางตัวเป็นงานปัก เก๋ๆค่ะ 2,500 นะใครเอารีวิวส่งฟรีเหมือนเดิมนะจ๊ะ โปรแล้วก็ยังส่งฟรีนะรุ่นนี้ นี่ค่ะ เพิ่งมาลงเลยลูกค้าไม่กี่วันนี้เองนะที่เราลงป้ายส้มเนี่ย มาใหม่ๆเลย เฮ้ยตัวนี้สวย <coughs> เนี่ยลูกค้าอย่างเงี้ยน่ารักนะ กางเกงแบบ แม่บ้านชอบนะคะแบบนี้ โอ้โหตัวนี้สีชมพูนม น่ารักมากเลยชมพูนม อันนี้ลีค่ะอันนี้แบรนด์ลีนะคะบางตัวเป็นแบรนด์นะมีกระเป๋าข้างด้วย สีขาวก็ขาวบริสุทธิ์เลย ใครเติมของช่วงนี้จัดไปเลยนะจ๊ะ ใกล้สิ้นเดือนแล้วใกล้ยัง24แล้วเนาะ
24
ใกล้แล้วเนี่ย
เดือนนี้ไม่กี่วัน31
31ใกล้สิ้นเดือนแล้ว รีบปะเนี่ย
รีบแหละ รีบแหละ
ใครจะเติมของอุ้ยตัวนี้น่ารักจังลูกค้ามีแบบนี้ด้วยที่ขานะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคน โอ้ย จีรนันท์สวัสดีใคร จีรนันท์
ดอกแดง
ช่วงนี้ลูกค้าแบบน่าจะ วันนี้แบบเพจน่าจะแบบมองไม่ค่อยเห็นอีกแล้ว แล้วแต่วัน ใครที่มาชมย้อนหลังนะคะสนใจสั่งกันได้เลยนะรุ่นนี้มาลงเพิ่มเยอะมากนะคะ 40-50 ตัว เอ้ย 40-50 ลูกได้เลย เดี๋ยวแป๊บนึง อุ้ยสีเขียวมะนาวละมุนมากเลยตัวนี้อุ้ยสีสวยจังลูกค้า ใครชอบรับได้นะคะ ได้ทุกตัวเลยกระสอบรีวิว อุ้ยแบบนี้เหมือนมีแล้วเนาะเนี่ยลายสก๊อตแต่คนละสีใช่ไหม
น่ารักอ่ะเออ งานเก่ามาก <laughs> น่ะกระดุมเด้งออกมาเลยอ่ะ โอ้ พี่เจนอะค่ะ
พี่เจนทักทีเดียว
เออกระดุมเด้งออกมาเลยอ่ะ
กระดุมแตกเลย
เออ บ้าบอพี่เจนพูดอะไร
แพทต้องทำเหมือนเรานะอุ้ยนี่ก็สีเขียวอีกแล้วลูกค้าสีน่ารักจัง เอาไปแยกเอานะแบบบางคนก็แยกเป็นแบบเซตสีพาสเทลเนาะขายแยกอุ้ยนี้สวยค่ะลายสวย ต้นทุน10 กว่าบาทพี่ขายไปเลย50 บาทก็ได้นะคะกำไรเยอะแล้ว
อือหืออืมนี่ดูสีชมดิ
สีชมพูหวานมากบอกเลย หวานแบบ หวานแหววจริง สีน่ารักมากเลยสีชมพู สีขาวนะคะลูกค้ามีทุกสีนะมันจะเป็นรวมนะ ขายง่ายลูกค้าผ้าใส่สบาย ตัวนี้ CK ค่ะเฮ้ย CK ก็มาเว้ย ตัวนี้ Dockers ค่ะ ผ้าดีลูกค้าผ้าสะอาดรุ่นเนี้ย ไซส์ก็ออกดีด้วย ตอนนี้ ป้ายอื่นก็ทยอยหมดแล้วนะ
อื้อหือดูดอก
มีป้ายนี้แหละเหลือเยอะแล้วก็แบบว่า ขายดี ใครสนใจสั่งมาเลยใครซื้อเยอะ10 ลูกเงี้ยลูกค้าลดได้อีกนะ พิเศษได้อีกนะถ้าใครแบบอยากได้ราคาแบบอุ้ยตัวนี้ Amazing มากเลยอ่ะปกติฉันไม่ค่อยจะเจอแบรนด์นี้นะ นานๆทีเหอะแล้วสวยจุง
ยูนิโคเหรอ
Uniqlo ลูกค้าสวยมากเลย Uniqlo ตัวนี้ก็คุ้มเลยอ่ะ ผ้าดี
อืม
ลายสวยมากเลย
นานๆทีเนาะ
โอ้นานๆทีนะไม่ค่อยได้นะไอ Uniqlo เนี่ย มีหลงมาบ้าง มีหลุดมาบ้างนะคะ ลุ้นได้ ถ้าใครชอบลุ้นแบรนด์ แต่จริงๆอ่ะ กางเกงรุ่นนี้เขาจะเน้นแบบ เน้นลวดลาย เน้นความสวยมากกว่าเนี่ย เน้นสีสันนะคะ เขาจะไม่ได้มาเน้นแบรนด์กันเนาะ แต่ถ้าได้แบรนด์ก็คือกำไรอ่ะพี่ คุ้มไปนะคะ เขาจะเน้นทรงสวย เน้นผ้าสะอาดนะคะ ขายง่าย อุ้ยสวยอะของแคทอะโอนาวีแล้วแบบส
อืมโอนาวี
ีไอเนี่ยกะปินูดนูดอะเออ
สีชมพูกะปิ
น่ารักเอาไปแยกเอาลูกค้า ขายยังไงก็กำไรค่ะ เพราะว่าต้นทุน10กว่าบาทเองนะจ๊ะ รีดขึ้นมานะสวยเลยรุ่นเนี้ย
สะพายกันยามพายุเข้า
ใครอ่ะที่ไหนพายุเข้าคุณพี่ ต่างจังหวัดใช่ไหมวันนี้กรุงเทพ ไม่มีฝนเลยคุณพี่
เมืองทอง
เออมันครึ้มแต่มันไม่ตกครึ้มแต่เช้าแต่ว่าไม่ตก ตัวนี้ลินิน 100% อีกแล้วจ้าอุ้ยลินินด้วยเออลืมเนาะ บางตัวเป็นลินินก็อัพราคาได้อีกนะพี่ผ้าลินินเขาแบบ แพง
ลีจ้า
ลีจ้า เออดูดิ สีขาวก็คือขาวแบบเนี่ยพี่ รุ่นนี้เขา ปังตรงนี้แหละ เขาสะอาดดูดิ
อือหือ
ฉันชอบเขียวฉันเห็นสีเขียวสีเหลืองไม่ได้เลยนะเดี๋ยวนี้ฉัน
เขียว
ดูดิพี่เขียวก็เขียวแบบ สด
เขียวเนี่ยซับเลยอะ
เออเขียวสดสวยเลย ใครอยากได้นะคะรุ่นนี้มีไม่ค่อยขาดสต็อกพี่เพราะว่ามีเยอะ คือขายตลอดเลย สั่งได้ตลอดนะคะ ดูดิ ใหม่อ่ะพี่ดูความใหม่นะคะ ดูผ้าใกล้ๆเลย เอาเตารีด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 นิดเดียวพอ ด็อกเกอร์ค่ะ ดูดิ ผ้าดีจริงๆ
เนี่ยสี
งานแบบนี้มันก็แบบ
ผ้าแบบเนี้ยสวย้นะมันดูแพงอะแบบดูดิ
โอ ใช่ สวย
ผ้าแบบ
สีสวยๆเก๋ๆอะเนาะ
อืม
มันมีอุ้ย
ดูสีเขียวดิ
ฉันชอบอ่ะเนี่ย มันมีหลายเกรดนะพี่งานแบบเนี้ยมันก็จะมีเกรดถูกเกรดแพงนะเนี่ยดูดิ อันนี้คือเกรดดีเลย แต่ขายราคาถูกให้ไปเลยจ้า เพราะมีเยอะจริงๆพี่ สต็อกเยอะนะคะ
คือขาวแบบป้ายห้อยเลยอะ
สีขาวก็ขาวแจ่ม 4,900 ค่ะเสื้อยีนบาง 4,900 จ้าคุณพี่สั่งได้เลยนะเสื้อยีนบาง มีของอยู่แต่หนูไม่ได้รีวิวช่วงนี้เลยอะ เสื้อยีนบาง 4,900 จ้าทักข้อความได้เลยนะ โอ้ฉันชอบผ้านี้มากเลยนุ่ม อู้สีม่วง
ม่วงพาสเทล
พาสเทลไปอีก อันนี้ปักค่ะ อันปัก ใครเอาลูกนี้ 2,500 ฟรีค่าส่งได้ทุกตัวนะคะโอ้ยตัวนี้น่ารักจังเลย Abercrombie รุ่นนี้ลูกค้าประจำสั่งกันที5 ลูก 6 ลูก นะคะบางคนเขาขายดีจริงๆพี่ขายแบบไวมาก อาทิตย์หนึ่งแบบ สั่ง กันเยอะเลยนะคะ แต่ไม่ต้องกลัวเพราะว่าสต็อกเยอะจริงๆ <laughs> ไม่หมดง่ายๆนะคะ ตัวนี้ผ้าดีจังเลย Made in Mexico เขาเรียกผ้าอะไรวะ เนี่ยผ้าอย่างเงี้ยพี่ ผ้าหนาผ้าดีมากเลย เนื้อผ้าดีนะคะ
โทนสีน้ำตาลนี่แบบ
ผ้าคอตตอนผ้าลินินเนาะ
มีทุกโทนเลยนะเนี่ย
มาอีกแล้วตัวนี้ลินิน 100% นะคะเห็นไหมเอ่ย ลินิน 100% มาอีกแล้วผ้าลินินน่ะพี่ ราคาแพงนะคะ แยกได้อู้ฉันชอบตัวนี้มากเธอใส่ไปทะเลเนาะ
ใส่นอนอยู่บ้าน
ฮาวายว่ะ ผ้าเลยอน ตัวนี้น่ารักพี่จ๋า อย่างที่บอกนะ 95% น่ะเป็นสีพื้น
อุ้ย ชอบอ่ะ
เนี่ยใส่สบาย
<laughs> มันดูเกา
2,500 <laughs> ขายแพท
พี่เจนหนูซื้อตัวหนูจะเอาแค่ตัวเดียว
แถมไงที่เหลือ
<laughs>
แถมนะแพท
2,500ส่งฟรีให้
เหรอ ส่งถึงบ้านเลยเนาะ
<laughs> เดี๋ยวขับรถไปส่งให้ <laughs> ตัวนี้ลีอีกแล้วค่ะสีขาว
ลีลี
ลี
โอ้ฟ้า
เนี่ยมันมีเอวยางแล้วก็เอวกระดุมนะคะรุ่นเนี้ยมีสองแบบผสมกันดูดิ ตัวนี้ปักนะคะ ซื้อกระสอบเดียวได้แบบ 2 in 1 ไปเลย
อือหือ
โอ้ยสีนี้สวยจังโอ้
สีนี้สวยใส่แล้วขาวผ่องเลยอะ
สีสวยลูกค้า ตัวไหนสีสวยๆอุ้ยลูกค้าขายไปเลย80 บาท ตัวนี้งามแบรนด์อะไรวะ ไม่รู้จัก แต่สวยมากเลยตัวนี้พี่
เนาะ
โอ้คือสวยเลยดูดิ
งานมันดูแบบดูดีอ่ะ
เลิศเลย
เป็นร้อยก็ขายได้นะเหมือนงานวินเทจ
ใช่ โอ้ยล่างๆสวยเยอะเลย กระสอบนี้สวยเลยลูกค้าใครได้ไป ปัง ใครจะเอาอุ้ย ฉันบอกว่าเดี๋ยวนี้ฉันเห็นสีเหลืองไม่ได้เห็นไม่ได้จริงนะเห็นแล้วรู้สึกว่าอุ้ยสีเหลือง
2,500พี่เจน
<laughs> อันนี้ก็สวยลูกค้าโอ้สวยมากเลยตัวนี้ โอ้ยใครจะเอาทักได้เลย
มันปิดกั้นเหรอ
สวยพี่ช่วงนี้เพจมันเป็นอย่างนี้แหละเดี๋ยวลูกค้าจะมาได้เห็นย้อนหลังกันเนาะ
อืม
รีวิวทิ้งไว้นะ ใครเข้ามาชมย้อนหลังก็ ทักมานะ
อืม
เหงื่อแตก นี่ค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจรับแคปหน้าจอเอานะคะ 2,500 บาทค่ะขอบคุณค่ะ